กศน.ตำบลบางโฉลง ขอนำเสนอผลงาน 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยมีผู้บริหาร ข้าราชการครูและคณะครูกศน.ตำบล ที่ผลักดันให้งานกศน.ตำบลบางโฉลง ประสบความสำเร็จดังนี้ นางทัชนกพลศักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ นางบุธิดาจิตภักดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางพลี นางเป็นศรีใจหลัก ครูชำนาญการพิเศษ นายณัฐพลแตงกลับ ครูกศน.ตำบลบางโฉลง นางสาวฤทัยสายวัน ครูกศน.ตำบลบางโฉลง นางสาวมิรดาศรีเลิศชัยกุล ครูศูนย์การเรียนชุมชน ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลบางโฉลง ตั้งอยู่ในอาคารศูนย์ชุมชนบ้านเอื้ออาทรบางโฉลง ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีขนาดพื้นที่ห้อง 165 ตารางเมตร สภาพอาคารทั้งบริเวณภายในและภายนอก อยู่ในสภาพที่เหมาะสม มั่นคง แข็งแรง และมีความเป็นสัดส่วน ปลอดภัย สามารถค้นหาข้อมูลพิกัดตำแหน่งได้จาก Google Map มีสื่ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย ได้แก่คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi โทรทัศน์ และจานดาวเทียม กศน.ตำบลบางโฉลง มีสื่อที่ใช้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของกศน.ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ และมีการรายงานข้อมูลในระบบ DMIS ที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน การจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลบางโฉลง มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการ ความจำเป็นของชุมชนด้วย SWOT Analysis มีการสอบถามข้อมูลผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน ที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นของสำนักงานกศน.และสามารถแก้ไขปัญหาตามบริบทของตำบล และมีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ โดยการใช้กระบวนการการมีส่วนร่วม และมีการรายงานผลการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการในระบบ DMIS ซึ่งเสร็จตามกำหนดเวลาและเป็นปัจจุบัน งานการศึกษาขั้นพื้นฐานกศน.ตำบลบางโฉลง มีจำนวนผู้เรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ระดับประถมศึกษาจำนวน 3 คน ระดับม.ปลายจำนวน 71 คน รวมทั้งสิ้น 74 คน โดยมีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีเรียนให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีการจัดทำแผนจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์แบบพบกลุ่มและแบบออนไลน์ และบันทึกหลังการสอน มีการจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของผู้เรียน และการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้ผู้เรียนทราบโดยทั่วกัน ผู้เรียนของกศน.ตำบลบางโฉลง เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 70.27 ผู้เรียนเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET และ EXAM คิดเป็นร้อยละ 92.86 ผู้เรียนมี Username และ Password และมีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากเว็บไซต์ ETV คิดเป็นร้อยละ 86.49 มีการช่วยเหลือผู้เรียนที่มีปัญหาทางด้านการเรียนและปัญหาอื่นๆ ที่ส่งผลกระทบต่อการเรียนเช่นด้านทุนทรัพย์ โดยได้ประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางโฉลงในการขอทุนการศึกษาและการช่วยเหลือด้านอาชีพ ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและคิดเป็น ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 86.49 โดยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับม.ปลาย ในการประกวดโครงงาน ตามโครงการส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการ และประกวดผลงานสร้างสรรค์นวัตกรรม ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลบางโฉลง มีสถานที่เป็นสัดส่วน บริเวณภายในและภายนอก สภาพอาคารอยู่ในสภาพที่เหมาะสม มั่นคง แข็งแรง และปลอดภัย อาคารมีรั้วรอบขอบชิด ทำให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้มาใช้บริการ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ดี สร้างนิสัยให้ผู้เรียนมีสุขลักษณะที่ดี โดยยึดหลัก 5 ส มาใช้เป็นแนวทาง ก่อให้เกิดความพึงพอใจ สะดุดตาต่อผู้มาใช้บริการ เกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ อีกทั้งมีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน โดยการติดป้ายประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถศึกษาเรียนรู้ได้อย่างสะดวก ทั่วถึงตลอดเวลา มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และเป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์ จากเทคโนโลยีการเรียนรู้ได้แก่ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ และถือเป็นจุดเช็คอิน ที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการได้เป็นอย่างดี เนื่องจากมีการจัดทำรหัส QR Code เพื่อสะดวกต่อการเข้าถึงข้อมูล เพื่อเข้าถึงสื่อได้อย่างรวดเร็ว ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities กศน.ตำบลบางโฉลง มีการกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น โดยรับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ประเภทกศน.ตำบลดีเด่นระดับอำเภอ รางวัลชนะเลิศ ประเภทกศน.ตำบลดีเด่นระดับจังหวัด รางวัลเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติในการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย ด้านกิจกรรมการส่งเสริมการอ่านดีเด่น ประเภทหนังสือชุมชน ปีพ.ศ. 2562 นอกจากนั้น มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในระบบออนไลน์ที่หลากหลายรูปแบบ เพื่อให้สอดคล้องและตรงความต้องการของผู้รับบริการได้แก่ Google Classroom Google Meet OCC eBook Library QR Code ไลน์กลุ่มกศน.ตำบลบางโฉลง แฟนเพจ Facebook และระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์เป็นต้น ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลบางโฉลง มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน โดยจัดทำข้อมูลเป็นระบบสารสนเทศ และติดประชาสัมพันธ์ที่ด้านหน้ากศน.ตำบลบางโฉลง และมีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลบางโฉลง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้าน อาสาสมัครสาธารณสุข และแพทย์ประจำตำบล ร่วมวางแผน ร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ร่วมนิเทศ ร่วมประเมินผล และร่วมรับประโยชน์จากการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ และมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับบริษัทศรีพยาก่อสร้างจำกัดในการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำมาใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลบางโฉลง มีการนำเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทั้งการศึกษาขั้นพื้นฐาน ต่อเนื่องและอัธยาศัย เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้แก่ Google Classroom Google Meet Line แฟนเพจ Facebook กศน.ตำบลบางโฉลง YouTube eBook Library กศน.ตำบลบางโฉลง ให้ผู้เรียนได้มีการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ จนสามารถสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ ซึ่งมีการทดลองและพัฒนาโดยการจัดกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คือโครงงานพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับใช้ในครัวเรือน โดยสามารถนำมาปรับใช้และสามารถลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ ซึ่งเป็นผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดโครงงานระดับม.ปลายของกศน.อำเภอบางพลี นอกจากนั้น มีการปลูกมะนาวบนตอส้มโอ ซึ่งเป็นนวัตกรรมด้านการเกษตร ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ที่เป็นสังคมกึ่งเมืองกึ่งเกษตรกรรม โดยสามารถนำมาใช้ในครัวเรือนและภาคเกษตรกรรมได้ สามารถพัฒนาตนเอง ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน นำไปสู่การเป็นชุมชนที่พอเพียงและยั่งยืน